พี่น้อง ผีไข่พี่ได้สามไข่บัดนี้
เที่ยวไปหอดไสเนี่ย
หนึ่งสองสาม นี่ ไข่ สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี่ มื้อคืนน่ะมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าคิดว่ามันสิบ่ออก มื้อคืนพันได้ซั่นตั่ว มื้อนี้สิ มาเลาะเบิ่งอีกคือเก่า มาลุ้นนำกันจ้า ว่าสิได้บ่ มื้อคืนได้แกงหนึ่ง มื้อนี้มาลุ้นเนาะ
ไปแบบเลาะไปหนีไปออก
ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ดอกแรกจ้า เขาก็สิหาไปเรื่อยๆเนาะ นี่ย่างมาโดนเติบเขาก็ได้ดอกแรก ไป เห็ดดิน เห็ดดินพี่น้อง บ้านหนุ่มเอิ้นเห็ดดิน บางคนก็เอิ้นเห็ดแป้ง พี่น้อง มันมาแจมกันอยู่กับเห็ดไตเบื่อ ดอกบางงามหนึ่ง อยู่ใกล้ๆเห็ดไตเบื่อน่ะ ปะจ้ะ ดอกน้อย คือกันนี่พร้อมกัน พร้อมกันได้เห็ดปวกน้ำฝน อ้ายว่าอ้ายได้ เห็ดปวกน้ำฝน ผมก็เลยว่าได้พร้อมกัน โอ้ยยุ่งหลายพี่น้อง เบิ่งย่างมาตั้งดนตั้งนานบ่ทันได้หยังดิ เฮาก็ได้สามดอก สี่ดอก ไปต่อพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวไข่เห็ดระโงก หม้องนี้เป็นป่าเห็ดระโงก เขาเคลียร์หมดล่ะ เฮาก็มาเล็ม หาไป จ้า นี่ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ ไข่ ไข่หนึ่ง เหลืองหัวขาวใหญ่ดินี่ปาน นี่จ้า พี่น้องเคลียร์อีก ได้สองไข่ พี่น้อง ผีไข่พี่ได้สามไข่บัดนี้
เคลียร์ไปหอดใส่เนี่ย
หนึ่งสองสามเคลียร์มาทหารเออเออเออหมดกัด
แถวนี้เคลียร์หรอบ่
เคลียร์แล้ว นี่ว่ามันสิมาทางนอกพี่น มาหามาเอาสี่ไข่ผลตัวพี่น้องเอ้ย พูดอะ สอง สาม สี่ นี่
มันเริ่มได้อยู่ใส่
<laughs> เริ่มได้เยอะน้องลุงพี่นั่งอะไร ตืมกัน ว่ามันสิมาทางนอก หมดดิบ้าน
ข้าในคือว่าหลายว่ามันแบบขาว
เคลียร์ก่อนนี่เพิ่นก็สิบ่ได้อยู่
โอ้ย
เอา <laughs> ว่าไม่ให้ละงู
เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่หวะ ไข่ก็เอา
ไข่หรือเฮ็ดอัน อิหยังก่อน คือกันไหม
น้ำหมาก
อืมหอมหอม
ตัว
บ่ต้องจมบ่กินเฮ็ดกัวบ่ กัวก็สิขายยาวปานนี้เฮ็ดกัวเดี๋ยวอยู่ใต้ขี้ดินแล้ว
เออกินคือเฮ็ดกอนี่ อืมพี่น้อง
หาเฮ็ดกัวก็
เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดไข่ก็เฮ็ดกอ
สั่นก็เฮ็ดอันละระยะ ปล่อยงัวปล่อยควายเขาเบิ่งคือสมัยตะกี้เฮ็ดมันจังสิเกิดดี นี่ก็ระวังหกโพดเว้ย
จ้า อ้ายเอิ้น ได้ดอกหนึ่ง
การไปข้างหน้าก็ขึ้นเดี๋ยว
เอาเป็นหมู่หมู่นี่ ดมมึงกันนะ อุ้ยเอาว่าได้เด้อพี่น้อง นี่เป็นเส้นขาวๆนี่
หมู่บ่
อืมเหลือแต่งาม เอาบ่ได้บอกว่าหน่อยหนึ่ง
ดีอยู่ที่
เอาขามันออก เอาผ้าหมูเหม็นซะ
เดี๋ยวเอา
อืม เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาทิ่ม
เราไปอย่างไรเป็นอย่างนี้ เราไปต้อง
มันนี่ดอกหนึ่ง นี่นำเฮ็ดไตเบื่ออีกแล้ว
หรือว่า
บ่ว่ามันดอกน้อย บ่เป็นหยังดอกนี้เอาได้
ว่ายางเขามาป้องนี่บ่เห็น
อืม <laughs> มีอีกบ่ล่ะ พี่น้องเห็นบ่
สี่ดอกหนึ่งก็ถึงโพดน้อย
โอ้ พี่น้องเห็นบ่น่ะ
สี่หลายดอกอยู่ ลองเที่ยงเที่ย
นี่ดอกน้อยอยู่แต่ว่าจงให้มันเกิด ดอกซ้ำนี้เราบ่เอาเด้อพี่น้องนี่ จงไว้ปิดไว้ ให้มันใหญ่ จังมาเอา เบิ่งอันนี้ อืม แบบงาม ขามันเอาไว้หั่นล่ะ เอา <laughs> ว่าสิบ่เอาก็เอาขามันไปนำซะ โอ้ย บ่มักก็ต้องเคลียร์ดิ มันมีไหม
นั่นเหรอเว้ย ดังบึนบึนขึ้นเลยมา
ไปยุ่นเป็นสังเว้น
ใช่
อืม
มันสิเป็นหน้าได้จั่งใดเย็น
หมุนขวมทางไปที่เย็น เขาอุ้มแล้วแล้วมันดีอยู่ที่หามพอแดงบาน ที่เลยเจ้าของก็ยืนเบิ่งอยู่ผู้เดียวยืนเบิ่งอยู่ ทั้งควนทั้งหมุนต้นไม้หมุน มันบ่ตะบะลนได้ใบไม้
อืม
สรุปผลงานมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ย่างหมดดงหนึ่งจ้า คนมันหลาย เห็ดก็ออกบ่ทันหลายก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ ได้อ่อมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวว่าสิลงย่างลงไปเบิ่งเห็ดอยู่นาอยู่ ว่ามันมีบ่ คันมันมีสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่จ้ามื้อนี้ได้อ่อมหนึ่ง รวมของอ้ายก็สิได้อยู่หว่าง อิ่มหนึ่งนี่ล่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า